สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ เช้านี่ก็มาที่ตลาดครับ <laughs> นี่ครับก็อยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับนี่ครับขอนแก่นในเมืองขอนแก่นครับทางนี้ก็อยู่ในตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นครับหน้าโรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับตอนนี้มอสก็อยู่ตรงศูนย์หมู่บ้านขอนแก่นวิลล่าครับเช้านี่ก็สิมากินข้าวครับ มากินข้าวเช้าก่อนครับก่อนสิไปทำงานครับก่อนจะไปทำงานเช้าครับจะมากินข้าวมันไก่ครับข้าวมันไก่ครับที่ทางเข้าหมู่บ้านวิลล่าครับขอนแก่นตอนนี้ครับอยู่ร้านข้าวมันไก่ครับสั่งข้าวมันไก่เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> มากับพี่สิงห์ครับอันใดเนาะไอ้
ครับ
กินข้าวเช้าครับหยัง
มากินขาหมู
กินข้าวกับขาหมูครับ
โอ้ยครับ
ครับสุดยอดครับข้าวขาหมู
ว่ากันหารายได้พิเศษดีนะ
ครับ
นะ
มีน้ำจิ้มมีนี่ครับ
เพื่อมัน ได้น้ำเพิ่นเพื่อมันได้น้ำเพิ่น
ข้าวขาหมู
เอาได้อยู่ได้ล่ะพวกเขาเฮ็ดกันน่ะได้อยู่
ครับ
น้ำซุปร้อนๆครับ นี่ผักกับครับของพริกเยี่ยมข้าวจวดครับของเมนูครับ ครับวันนะครับก็ไปเบิ้งนี่ครับนี่ร้านครับ <laughs> ร้านคุณป้าครับ
ค่ะ
ป้าครับ
ขาหมู
ร้านนี้ยังครับ
ร้านข้าวขาหมูตุ๋ยขาหมู
ร้านข้าวขาหมูตุ๋ยขาหมู
แม่เป็นนี่ร้านหน้าร้านอยู่แม่ตุ๋ยขาหมู
ครับผม
ข้างหน้าร้านก็มีปลาเลี้ยงโขมีขนมไทยแม่
โอ้ครับขายปลาตองโกความครับนี่ครับปลาต้องโกครับ ครับเลี้ยงสิครับ
ของกินมานี่
ยามมื้อเช้านี่กินนั่นแหละปลาตองโกนี่มันเนี่ยมันฮ้อนเนี่ยอบอุ่นร่างกายครับบ่หนาวเพิ่มพลังงานให้ร่างกาย
ขนมตอกขนมไทยเขาก็เฮ็ดไปไปเลยร้านนั่นร้านนี้เชิญมากินเด้อนะ
มีนมข้นมี
ขยะใบเตย
ขยะ
นาสีนักนี้
ทั้งขยะใบเตยครับ
กวนเองพร้อม
ครับผมมีปรุงความครับเครื่องปรุงก็มีใส่น้ำมักหวานก็ใส่หวานมักบ่หวานก็ใส่ได้ครับนี่ครับนี่ค่ะชุดละจักบาทครับ
ชุดละ40 บาท 40 บาทได้ปลาตะโก10
โอ้ชุด
ตัว นมข้นหรือสังขยาอันหนึ่ง แล้วก็น้ำเต้าหู้ถุงหนึ่ง
ครับผม ครับ
40 บาทครับ
ครับน่ากินครับอร่อย โรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับทางเขาหมู่บ้านวิลล่า ครับ นอกจากก็นี่ครับ ข้าวขาหมูครับ นี่ครับ เป็นเหมือนขาหมูล้วนๆเลยครับเนี่ย ครับ ชุดข้าวขาหมู ชุดธรรมดา 45 บาท พิเศษ 50 บาทครับ ข้าวขาหมู ครับ หม้อซุปหม้อ
ที่การกินเนี่ย
พะโล้ครับ นี่เขาเรียกว่าหม้อพะโล้ครับ ขาหมูล้วนๆ
จัดไปจัดไป
ครับ เฮาก็สิมากินข้าวเช้าครับ กับพี่สิงห์ ข้าวเช้าครับ
เยี่ยม
ครับ เดี๋ยว
นั่งก็เบิ่งเลยก็ไม่เห็น
มาสิก็ได้ เป็นมาแคบกัน
บาดนี้เด้อ กินให้เบิ่งก็ว่าสิเด้อน่ะ
นี่ครับ ตัวพิเศษครับ
เดี๋ยว
ขยับโต๊ะ
เดี๋ยวออกไปก่อน อันนี้นมไผนี่ นมไผ นมตัว
บ่
แสดงว่านมมัน เออ นมไผมันก็เอาได้ของไผ
ข้าวมันไก่ครับ นี่ครับ มากำลังปรับกล้อง <laughs> ปรับกล้องให้ ใช้เวลาเล็กน้อยครับ มาครับ กินข้าวครับ ข้าวมันไก่ นี่ครับ ปรับกล้องนานนิดนึง
เจ้าก็ทายเอาอันไอ้ใส่แว่นตาตัวแห่เราเฮ็ดกินส่ง
ครับ
นี่เซนเตอร์ว่ะ
เฮ็ดกิน เออเฮ็ดเป็นแต่แซ่บๆตัวเนาะ เฮ็ดคำใหญ่ๆกัดบ่พริกหักใส่หักใส่ตัวเนาะ
งานพ่อ
กัดพริกกัดกระเทียมไป
มาครับ ครับนี่น้ำซุป ราดเลย
กัดใจกัดใจนี่เด้อแซ่บ
นี่ครับ
แล้วก็ไปถือไปหาทายเรื่องนี่นั่นนี่มองได้เป็นแซ่บซอยเฮานี่แต่มันที่หลายอย่าง
แม่นครับ
นั่นนี่นี่นั่นว่า
อืม ครับ
ได้เว้ยทุกคน มองได้เป็นเพื่อนปวด
พริกร้อน
ยูทูบเบอร์เหรอ
พริกร้อนตัวลงใส่ข้ามละหน่วยละหน่วยประจานเพื่อที่ท้ายคลิปแล้วว่าฮ้อนฮ้อน
ของไก่ครับ ครับ
ได้ที่เดียวก็ทำไม่ได้
ด้วย หมูผ้าหมูผ้าเลยเนาะเดี๋ยวผมหมุนแข็งไว้เลย
เก็บก่อน
มันคือจำนั้นเนี่ย ด่า ไป ไป ด่า
เดี๋ยว
เอา เอาเราไปลูกแน่ไหนเนี่ยเราแม่ทุกบาท
อร่อยครับ
แน่เนี่ย เราไปทุกคนอ่ะ เจ็บ
คุณน่ะรู้ไป
อย่าปล่อย
รู้ไป ที่
อย่าปล่อยอย่าปล่อย อย่าปล่อยอย่าปล่อย
ปล่อยไปแล้ว
อย่าปล่อยอย่าปล่อย
ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไป
ปล่อยไปแล้ว
ปล่อย
ปล่อยตัว
อย่าปล่อยอย่าปล่อย
อืม
ปล่อยไปแล้ว
ซุปมันทอด
เจ็บ
ไปเฮ็ดงานครับกินข้าวก่อน น้ำจ่อ เคยมากินแล้วครับครั้งหนึ่ง มากับพี่เชงครับ นี่เป็นครั้งที่สองครับ กระเทียมขนาด หอมตะเกียบแล้ว ผมลูกโดด เผ็ดกระเทียม ครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดงานอยู่หน้าโรงพยาบาลครับใกล้ๆร้านข้าวมันไก่ครับ ซื้อมากินข้าวก็ดี ครับ นอกจาก ร้านข้าวมันไก่ก็มี หลายร้านครับ ปิ้งย่าง ส้มตำอาหารลาว แล้วก็ ร้านกล้วยทอด ครับร้านผลไม้ ร้านขายนมกาแฟ ขายก๋วยเตี๋ยว ทั้งหมดอยู่นี่ก็มีจักร้านหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก เจ็ดเจ็ดร้านครับ ตรงนี้ครับ ตรงหน้าเข้าทาง หมู่บ้านวิลล่า เป็น ร้านขายกับข้าว ขายอาหาร บ้าน KR ใครหิวใครอยาก อยู่ก็ แวะมากินได้นะครับ ทางเข้าบ้าน วิลล่า ตรงข้ามโรงพยาบาล ศรีนครินทร์ ขอนแก่นครับจังหวัดขอนแก่น โอ้แซ่บครับ อืม เบิดครับ เบิดถ้วยเลย แต่น้ำซุป ส่วนน้ำซุปหน่อย แก้หนาว เบิดครับ โอ้มันเบิดก่อนเลย อิ่มเลยครับ แซ่บแซ่บครับ กล้องก่อน ครับโอ้ยังถ่ายอยู่
สบาย
แซ่บป่ะพี่เสียงครับ ครับ
สุดยอด
ครับสุดยอด
ร้านประจำ
ครับ พี่เสียงกินเรียบร้อยครับ เวิร์ดเกลี้ยง ไปอิ่มแล้ว ครับสูตรร้านค้า ร้านอาหารครับ7 ล้านครับ แวะมาอุดหนุนแวะมาใช้บริการ หิวมา รับประทานได้ครับมาซื้อครับไปรับประทานได้ครับกินที่ร้านหรือ
มีโอกาสแวะมากินนะครับ
ซื้อไปกินที่ร้านก็ได้ครับ
ข้าวขาหมูหน้าโรงพยาบาลศรีนครินทร์ ร้านนี้เราไฮไลท์ครับ แวะมาลองกินกันแวะมาลองชิมกันครับ ร้านนี้เราไปอยู่ครับ
ข้าวมันไก่ครับ หน้า นี่ครับติดหน้าโรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น หมูมะทาง นี่ครับ หมู่บ้านวิลล่าขอนแก่นครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมช่องมอดแซบปากทางครับ ขอบคุณหลายๆครับ คลิปหน้าคลิปในมอดสิ ถ่ายทำมาให้ดูอยู่ต่อไปครับ โปรดติดตาม ขอบคุณหลายๆครับที่เป็นกำลังใจครับ กดกระดิ่งซับตะไคร้ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากครับผมลาไปก่อนครับ